สวัสดีครับ พบกับ Eagle of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ พระนางเลือดขาวจากตำนานสู่ความจริง ตำนานที่ทำให้เกิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรารู้จักกัน คือหาดทรายดำเกาะลังกาวี ประเทศมาเลเซีย จุดแรกเริ่มจากตำนานพระนางมัสสุหลี หรือพระนางเลือดขาว เราไปรู้จักเรื่องราวแรกเริ่มกันก่อนดีกว่า พระนางมัสสุหลีเป็นเด็กหญิงสายเลือดไทยโดยกำเนิด พ่อและแม่ของพระนางมัสสุหลี ประกอบอาชีพค้าขาย แต่ไม่สามารถสร้างความร่ำรวยเหมือนคนอื่นๆ สาเหตุเพราะไม่มีเรือสำเภาเป็นของตนเอง ต้องอาศัยเช่าเรือคนอื่น ทำให้มีผลกำไรน้อย จนไม่สามารถทำให้ร่ำรวยขึ้นมาได้ อีกทั้งเด็กหญิงมัสสุหลีที่เกิดมาก็น่ารักน่าชัง พ่อและแม่ของพระนางมัสสุหลีจึงขายข้าวของทั้งบ้านและที่ดินจนหมด เพื่อลงทุนซื้อเรือและสินค้าไปขายที่เกาะปีนัง แต่ที่สุดขณะที่พระนางมัสสุหลีอายุได้7 ขวบ ระหว่างเดินเรือกลางทะเล เกิดพายุใหญ่ขึ้น ด้วยความเป็นห่วงลูก พ่อและแม่ได้เข้ามาโอบกอด กลัวลูกตกทะเล ทำให้ทิ้งการควบคุมใบเรือและหางเสือ ทำให้เรือล่มกลางทะเล ทุกคนตกลงสู่ทะเล แต่ทั้งสามแม่ลูกรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์และได้ไปติดที่เกาะแห่งหนึ่ง เกาะนั้นคือเกาะลังกาวี ทำให้พ่อแม่ของพระนางมัสสุหลีแทบหมดสิ้นเนื้อประดาตัวเลยทีเดียว ตั้งแต่เล็กจนโต เธอได้ชื่อว่าเป็นหญิงที่งาม ทั้งกายและใจ ไม่เพียงแต่หน้าตาจะสวยจนเป็นที่เลื่องลือ แต่เธอยังมีเมตตาแก่ขอทานและคนยากจนเสมอ วันหนึ่ง สุลต่านวันดาลุตผู้ปกครองเกาะลังกาวี ได้เสด็จมายังหมู่บ้านของพระนางมัสสุหลี เมื่อได้เห็นสาวงามคนนี้เข้า องค์สุลต่านก็ได้เข้าใจว่าความรักหน้าตาเป็นอย่างไร ทรงเฝ้าแวะเวียนไปหาพระนางมัสสุหลีและครอบครัวอยู่หลายครั้ง จนในที่สุดเมื่อหญิงสาวมีใจรักตอบ สุลต่านก็กลับไปบอกพระมารดาว่าทรงค้นพบคนที่จะมาเป็นชายาแล้ว พระมารดาของสุลต่านวันดาลุตเป็นชาวลังกาวีแท้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด จึงทรนงในสายเลือดอันเข้มข้นของตนมาก พอรู้ว่าลูกชายจะแต่งงานกับผู้หญิงต่างด้าวไม่มีหัวนอนปลายเท้าซ้ำยังไร้ทรัพย์สินเงินทองเชิดหน้าชูตา พระมารดาก็ถึงกับต้องเรียกหายาดมมาสูดแก้วิงเวียนมือเป็นระวิง พอตั้งสติได้นางก็ประกาศก้องว่าหัวเด็ดตีนขาดก็จะไม่ยอมให้สู่ขอพระนางมัสสุหรีอย่างแน่นอน มิว่าสุลต่านวันดาลุตจะอ้อนวอนเท่าใด เสด็จแม่ก็ไม่ใจอ่อน สุดท้ายองค์สุลต่านจึงยื่นคำขาดว่าเป็นไงเป็นกัน หากพระมารดาไม่ไปสู่ขอนางในดวงใจ พระองค์ก็จะไม่อภิเษกกับหญิงใดอีกเลยตลอดชีวิต ด้วยความกลัวว่าลูกชายและราชบัลลังก์จะไร้ผู้สืบทอดพระมารดาจึงจำต้องหอบขบวนขันหมากไปสู่ขอพระนางมัสสุหรีแต่โดยดีแต่พร้อมกันนั้นพระมารดาได้รู้สึกว่าโดนแย่งความรักไปจากบุตรชายของตนเอง จึงแอบสาบานกับตัวเองว่าพระนางมัสสุหรีจะได้ดีมีสุขอยู่ในตำหนักแห่งพระชายาแห่งลังกาวีได้ไม่นานอย่างแน่นอน พระนางจะขอทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดสะใภ้ไร้ศักดินาคนนี้ออกไปจากชีวิตสุลต่านวันดาลุตให้จงได้ ชีวิตในวังของพระนางมัสสุหรีแม้สิ่งแวดล้อมรายรอบจะโอ่อ่าหรูหราราวกับวิมานสวรรค์ ผิดกันลิบลับกับกระท่อมไม้หลังเล็กๆที่นางเติบโตขึ้นมาแต่คนในวังกลับแห้งแล้งน้ำใจเฝ้าแต่อิจฉาริษยากัน โดยเฉพาะพระมารดาผู้สูงศักดิ์ที่หาเรื่องดุด่ากันแกล้งพระนางไม่เว้นแต่ละวัน บรรดานางกำนัลที่มาถวายการรับใช้ก็ล้วนแต่เป็นกองสอดแนมที่พระมารดาส่งมาจับผิดทั้งสิ้น สุลต่านวันดาลุตเข้าใจความทุกข์ของพระชายาดี จึงหมั่นปลอบใจพระนางอยู่เสมอ ทว่ายิ่งลูกชายแสดงความรักออกมามากเท่าไหร่ พระมารดาก็ยิ่งขวางหูขวางตาเกลียดชังลูกสะใภ้คนงามขึ้นเป็นทวีคูณ หลังจากแต่งงานได้ไม่นานนักพระนางมัสสุหรีก็ตั้งครรภ์และมอบลูกชายเป็นของขวัญให้พระสวามี แต่เจ้าชายวันกาเฮมลืมตาดูโลกได้เพียง3 วัน สุลต่านวันดาลุต ก็มีเหตุต้องนำทัพออกรบพอดิบพอดี องค์สุลต่านรู้ดีว่าในพระราชวังอันกว้างใหญ่นี้หากปราศจากพระองค์คอยคุ้มครองแล้วจะต้องถูกมือที่มองไม่เห็นกลั่นแกล้งรังแกเอาตามใจชอบ วันดาลุตจึงได้มอบหมายให้องครักษ์คู่ใจมีฝีมือและเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กให้มาช่วยรับใช้พระนางมัสสุหรีระหว่างที่ตนไม่อยู่ โดยประกาศไว้ว่าหากใครกล้าแตะต้องพระนางมัสสุหรีกับบุตรชายหรือขัดขวางการทำหน้าที่ขององครักษ์ ผู้นั้น มีโทษประหารสถานเดียวไม่มีข้อยกเว้น แล้วจึงออกเรือเดินทัพไปร่วมศึกในครั้งนั้น พระมารดาของสุลต่าน ก็เป็นอย่างนั้นพอลูกชายรับตัวไปพระนางก็รีบสั่งการให้บ่าวไพร่ในวังทั้งหมดหยุดทำงานแล้วให้พระนางมัสสุหรีเหมางานหนักทั้งหมดไปทำคนเดียว พระนางมัสสุหรีต้องลุกขึ้นมาปัดกวาดเช็ดถูตำหนักทั้งๆที่ร่างกายอ่อนแอเนื่องจากอยู่ไฟไม่ครบกำหนด แต่ก็ไม่ย่อท้อเพราะหวังจะใช้ความดีชนะใจพระมารดาได้ แต่เหตุการณ์กลับกลายเป็นว่า เมื่อลูกสะใภ้ยอมทำงานโดยไม่ปริปากบ่น พระมารดาก็ยิ่งคิดว่านางตั้งใจจะท้าทายตน พระมารดาจึงยิ่งกลั่นแกล้งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งฝ่ายองครักษ์ทนดูไม่ได้ จึงก้มลงกราบแทบเท้าพระนาง จะไม่ยอมลุกขึ้นหากพระนางมัสสุหรีไม่ยอมให้ช่วยทำงานแทน พระนางจึงยินยอมในที่สุด ฝ่ายพระมารดาโกรธมากเมื่อทราบถึงการเข้าช่วยเหลือขององครักษ์แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ตามคำสั่งที่ประกาศไว้ พระมารดาได้สั่งให้บริวารไปเฝ้าดูเพื่อจับผิดและหาเรื่องใส่ร้ายพระนางมัสสุหรีให้จงได้ วันหนึ่งก็มาถึงพระนางมัสสุหรีเอาผ้าคลุมฮิญาบหรือผ้าคลุมศีรษะ ยื่นให้องครักษ์เช็ดหน้าเช็ดตาในขณะที่กำลังตรากตรำทำงานหนัก และบริวารสายสืบของพระมารดาเห็นเข้า จึงนำเรื่องนี้ไปรายงาน พระมารดาซึ่งดีใจมากพร้อมสั่งให้ทหารไปจับคนทั้งสองและเป่าประกาศไปทั่วเกาะว่าพระนางมัสสุหรีมีชู้กับองครักษ์ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติแก่ราชวงศ์มีโทษประหารด้วยกริช ห้ามใครพูดเข้าข้างพระนางมัสสุหรีมิเช่นนั้นจะประหารทันที ส่วนองครักษ์นั้นได้ถูกสั่งประหารด้วยการขุดหลุมแล้วให้ลงไปนอนเอาก้อนหินกระหน่ำปาลงไปจนตาย ส่วนพระนางมัสสุหรีถูกนำตัวมามัดไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่ง เพชฌฆาตนั้นเมื่อเริ่มลงมือเอากริชแทงพระนางหลายครั้งด้วยน้ำตาแต่กริชไม่ระคายผิวพระนางได้เลยพระนางจึงกล่าวว่ากริชประจำตระกูลของพระนางเท่านั้นถึงจะฆ่าพระนางได้ และกริชนั้นก็อยู่ที่บ้านพ่อแม่ของข้าเอง พระมารดาได้ยินดังนั้นจึงสั่งให้เพชฌฆาตไปเอากริชประจำตระกูลของพระนางตามที่พระนางบอก ทางด้านพ่อแม่ของพระนาง เมื่อมีคนของพระมารดาไปขอกริชประจำตระกูลก็ให้ไปแต่โดยดีด้วยเพราะทราบดีว่าคงเป็นความประสงค์ของพระนางมัสสุหรีที่จะกู้ศักดิ์ศรีและแสดงความบริสุทธิ์แม้จะแลกด้วยชีวิตก็ตาม ก่อนที่เพชฌฆาตจะลงมือประหารพระนางมัสสุหรีจึงกล่าวดังไว้ว่า ฟ้าดินเป็นพยานข้านี้ถูกใส่ร้ายข้าไม่เคยคบชู้สู่ชายแต่อย่างใด หากข้าไม่ผิด ขอให้โลหิตเป็นสีขาว และอย่าให้โลหิตข้าหลั่งลงพื้นดิน ฟ้าดินเป็นพยาน สิ้นคำกล่าวของพระนางเพชฌฆาตก็ลงมือปักกิจลงตรงคอเสียงร้องของพระนางดังไปทั่วบริเวณ เลือดสีขาวพระนางพุ่งขึ้นเหมือนล่ม โดยไม่ตกลงพื้นแม้แต่หยดเดียว หันไปมองบุตรตัวน้อยวัย3 เดือนที่ร้องเสียงดังเหมือนรับรู้ความเจ็บปวดของแม่ ก่อนสิ้นใจพระนางได้อ้อนวอนขอกอดลูกและขอให้นมบุตรเป็นครั้งสุดท้ายต่อพระมารดาแม่ผัวผู้ใจดำแต่พระมารดาไม่ยินยอมพระนางจึงสาปแช่งว่าหากนางเป็นผู้บริสุทธิ์มันผู้ใดที่อยู่บนเกาะลังกาวีจงประสบทุกข์เข็ญนานตราบ7 ชั่วอายุคน และบอกพ่อกับแม่ของตนให้เอากล้วยน้ำว้าป้อนลูกของตนแทนนม แล้วจึงสิ้นใจ ทางด้านวันดารุธขณะอยู่กลางท้องทะเลก็นิมิตเห็นภาพพระนางมัสสุหรีเหมือนมาลา จึงประกาศหากใครทำอันตรายพระนางมัสสุหรีจะฆ่าให้หมดพร้อมกับเดินทางกลับทันที เมื่อมาถึงเกาะสภาพเกาะเหมือนเกาะร้าง แทนที่จะมีเสียงประชาชนเข้ามาล้อมโห่ร้องต้อนรับเหมือนวีรบุรุษเช่นทุกครั้ง แต่กลับเงียบเชียบเหมือนเมืองร้างผู้คนไม่รู้หายไปไหนหมดเมื่อกลับไปที่วังร้องหาแม่นางมัสสุหรีและลูกไม่พบก็ใจหาย จึงไปหาที่บ้านพ่อตาแม่ยาย เมื่อย่างก้าวเข้าบริเวณบ้านความรู้สึกเศร้าระงมไปทั่วแต่ก็กลับดีใจที่ได้ยินเสียงร้องของเด็ก เมื่อขึ้นไปดูจึงเห็นแต่ลูกและทราบข่าวการตายของพระแม่นางมัสสุหรีจากพ่อตาและแม่ยาย วันดารุธเสียใจมากเพราะคิดไม่ถึงว่าพระมารดาจะฆ่าและทำลายพระนางมัสสุหรีคนที่ตนรักได้อย่างโหดเหี้ยมได้ลงคอ พระองค์จึงตัดสินใจสละสิทธิรัชทายาทราชบัลลังก์แล้วหอบลูกและกฤษกลับไปยังบ้านเกิดของพระนางมัสสุหรีคือภูเก็ต ส่วนพระมารดาเมื่อสิ้นชีวิตพระศพก็ไม่สามารถฝังที่ใดได้เลยบนเกาะลังกาวี ฝังที่ใดทรายก็จะดันขึ้นมาเสมอจนกระทั่งต้องกลับไปทำพิธีบนบานที่สุสานพระนางมัสสุหรีจึงสามารถนำพระศพไปฝังไว้ที่บริเวณหาดทรายและสีของหาดทรายกลายเป็นสีดำในทันทีหลังจากที่ฝังเสร็จ ทั้งหมดนี้คือตำนานของพระนางเลือดขาวที่ทำให้เกิดหาดทรายดำ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องพระนางเลือดขาวจากตำนานสู่ความจริง
ขอขอบคุณร้านเช่าชุดเบลลิสผู้สนับสนุนในการทำคลิปให้ได้รับชม นึกถึงชุดราตรีออกงาน นึกถึงร้านเบลลิส ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe